สวัสดีครับ พบกับผมลุงโยGAMER วันนี้มาพบกับ สี่ อาชีพหลักพ่อค้าเกม Zone Four มีอะไรบ้างไปดูกัน
And how careless
อาชีพที่ หนึ่ง รับจ้างลงดัน พ่อค้าจะต้องมีความเชี่ยวชาญในการลงดันเป็นอย่างดี มีของที่โหดเพื่อเพิ่มการโจมตี และจบดันไวสุด อาชีพนี้ข้อดีคือจะมีคนใช้บริการเป็นอันมาก เพราะหลายคนขี้เกียจเวลเอง จึงใช้บริการคนเก็บเวลหรือพ่อค้าลงดัน พ่อค้าจะต้องมีความอดทนเป็นอย่างสูงในการลงดัน ข้อเสียคือจะรับลูกค้าได้จำนวนจำกัดตามความสามารถของพ่อค้าลงดัน และอาชีพนี้เราจะได้เห็นในเกม Zone Four Extreme อย่างแน่นอน อาชีพที่ สอง การรับร้อน เป็นอาชีพที่ต้องมีเงินสำรองอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งจะคอยรับของจากคนร้อนเงิน โดยรับของที่ถูกและมาขายแพง ข้อดีของคนรับร้อนคือจะได้กำไรเกือบเท่าตัว แต่ก็มีข้อเสียคือจะต้องมี ไอ ดี ไก่เพื่อตั้งร้าน ขายของที่รับมา สาม รับจ้างทำโปรไฟล์ ทำรูปแก๊ง เป็นอาชีพที่ตัดเสริมเติมแต่งให้ลูกค้าพอใจ และถ้าเป็นที่พอใจของลูกค้า อาจได้ออเดอร์กันแบบยกแก๊ง ตัวอย่าง เค เอฟ ซี เห็นแล้วอยากกินไก่ สี่ สุดท้ายอาชีพพ่อค้าเกม Zone Four โดยตรง หรือเรียกสั้นๆว่า แซด เอ็ม ได้รับการการันตีจากค่ายเกมว่าซื้อขายปลอดภัย และยังได้สิทธิพิเศษในการเติมอีกมากมาย เตรียมตัวของคุณให้พร้อมแล้วมาเล่นกัน
I remember.